เอาสวัสดีครับพ่อแก้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
พ่อแก้ว
ค่
ครับ
สวัสดีค่
นะ
ะ
ครับส
ะ
ครับก็
วัสดีครับ
ขอสวัสดีอยังเป็นทางการครับผม
เออ
นะครับกับโอ้นำอันนี้คือภารกิจ
อ๋อที่มันเป็นอย่างงี้
ติดตามนำรอยพญานาคด้วยครับนี่ คือพ่อแก้วกับฮู้แล้วเนาะว่าเกิดห้อยพญานาคขึ้นที่บ้านของคุณยาย
ครับ
นะครับ ก็คือบ้านของแม่ยาย
ครับ
เอิ้นแม่ยายบ่คือแม่ยายเนาะแม่ยาย
นี่แม่ยายครับ
อืม
ครับแม่ยายของพ่อแก้ว
เอื้อนเอื้อนแม่ยายครับ
เอิ้นแม่ยายนะครับ ก็คือแม่ของภรรยา เรียกว่าแม่ยายนะครับ อันนั้นก็คือกับกับฮู้แล้วเนาะ
ครับ
บาดนี้ผมเข้าไปหาคุณยายเด้เพิ่นบอกว่าอ่าไปถามความฝันคุณยายฝันบ่เนาะปกติโดยปกติแล้วเนี่ย การที่จะมีร่องรอยพญานาคเกิดขึ้นที่บ้านหลังใด นั่นต้องมีเหตุนะครับ ต้องมีเหตุอีหยังสักอย่างหนึ่งเพิ่นค่อยจะไปปรากฏนะครับบาดนี้คุณยายบอกว่ายายบ่ฝัน ลูกเขยฝัน ลูกเขยนอนอยู่หน้าแต่ว่าเพิ่นฝันนะครับ บาดนี้ก็เลยนี่แหละครับ อยากจะมาฟังความฝันของพ่อแก้วก่อน
โอ้อยากมานำนำหาความฝันวันต่อครับ
นะครับ แมนครับตามหาความฝันคือว่าฝันดีแท้
ครับกับกับฝันอยู่ครับ ฝันว่าผู้เฒ่าใส่สุดขาวเต็มเมียนอยู่
ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวเต็มเฮียนครับ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเหมือนว่ามันไม่ออกทางเฮาบัดเนี่ย
อืม
บ่ว่ามันไม่ออกวัดอยู่อยู่น้ำบ้านวันต่อมีแต่ทางอื่น
ให้ว่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก
ครับเป็นคนที่บ่รู้จักครับ
ครับ
ก็เลยเข้าไปบ่ทันได้ฮอดประตูดอกเลยไปส่องเบิ่งห้วยบ่แม่นไทบ้านเจ้าของตัวว่าซั่น
ครับ
ฝันกับฝันว่ายาวดอกครับ
ครับผม
ฝันฝันว่ายาวบัดนี้ผมได้ส่องเข้าไปบัดนี้ผู้เฒ่าเจ็ดแปดคนบัดย่างเป็นแถวน้ำห้วยนั่นแหละครับย่างต่อดากกัน
อ๋อ
ต่อดากกันเป็นรุ่นมาเป็นรุ่นมา
ค่ะ
บู๊ยขนลุก
สิสิเป็นเป็นคนว่าเพียงกันครับสิเป็นผู้ผู้สูงคอยไล่ลงมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
แปดคนครับ
แปดคน
ครับ
โอ้
โอ้
แปดคน
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งนอกนั้นเป็นผู้หญิงครับ
ผู้ชายหนึ่งคน
ครับ
ผู้ชายนี่อยู่หัวอยู่ท้ายหรือว่าอยู่กลาง
อยู่หัวครับ
ให้ว่าผู้ชายยางน้ำหนา
ผู้ชายอยู่หัว
ครับสีสีนงจงกระเจียวสีขาวมา
เหน็บอ่าใส่ผ้าจงกระเบนสีขาว
ก็จงกระเบียนครับ
ค่ะ
ครับ ผ้าจงกระเบนสีขาว
ครับ
แล้วก็ใส่เสื้อกับเสื้อขาวบ่ครับ
เสียขาวเบิดครับ
เสื้อขาวหมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับแต่หัวนี่สีขาวเบิดสู่คนคือกัน
หัวขาวทุกคนอีก
ครับ
ขาวคือผมหงอกคือเอาผ้าขาวมัด
งอกงอกเบิดเลยครับงอกสุนขาวเลย
โอ้ผมหงอกหมดเลยค่ะ
แต่ว่าก็เจ้าสิมัดมัดผมแบบมัดเก่า ให้มันเป็นเป็นกอดทางหลังเบิดสู่คน
โอ้เป็นจุก โอ้ผมมวย
ค่ะ เป็นมวย
อืม
ครับเป็นเป็นมวยครับ
ใช่ไหมคะ? ค่ะ
คล้ายๆพราหมณ์
ปัน
อืม
ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคล้ายๆ พราหมณ์
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะคาว
มด
พราหมณ์จะเก้ามวยค่ะ
เก้าเก้าเก้าผมไว้ข้างหลังมัดเป็นกระจุกกระจุก
ครับ
โอ้
ค่ะ
ครับเป็นเป็นจุกสิมัดแบบพามเลย
สั่น หน้ากล้องไหว
ครับผม
แบบพามครับ
คุณพี่ไม่เรียก
สิเป็นจังซั่น
ยางน้ำตรงที่เป็นห้อยเนี่ย
ครับแปดคนนี่สียางน้ำน้ำห้อยเลยหันหน้าออกมาทางประตูครับ
มาแต่ทางไหนค่ะ มาแต่ทางหลังบ้านหรือหน้าบ้าน
มาแต่ทางหลังบ้านหันหน้าออกออกพี่
โอ้ค่ะมองเห็นรอยน่ะบ่ค่ะ
ครับมองเห็นห้อย
มาจากทางป่ากล้วยหรือว่าตรงทางตรงนั้นอ่ายายว่ามันเป็นทางเก่า
ครับ ครับ ฟังฟังเฮียนทางนี้กับทางเก่าทางหลังบ้านก็เป็นทางเก่า
หลังบ้านน่ะ เป็นทางเก่าแต่ก่อนนี่เป็นทางสมัยโบราณที่เพิ่นย่างผ่านย่างทางเที่ยวเนาะ
ครับ ครับ
ทางคนย่างเที่ยวเดินเท้านะครับเที่ยวไปเที่ยวมา
ค่ะ
เพราะว่าผมก็บ่รู้ผมก็มาอยู่หกเจ็ดปีหนึงเนาะผมผมก็รู้ว่าทางเส้นนี้มันไป
ครับ
ทางฮ่อมเขาเอิ้นทางฮ่อม
ทางใดมาทางใด ครับ
อืม
ทางเดินทางเที่ยวแต่กี้มันบ่มีทางตัดคือบ้าน
เป็นจั่งซั้น
ให้ว่าเพิ่นย่างขึ้นมาจาก
เรา
อ่าด้านด้านทางเก่า
ครับเพิ่นสิย่างต่อท้ายกันสิย่างทับท้ายทับท้ายไปเลยได้
ครับ
ครับสิย่างย่างเป็นแถวไป
เดินเป็นแถวขึ้นมาเลย
เดินเป็นแถวครับแปดคนเจ็ดแปดคนนั่นนะผู้
ผู้ชายอยู่ข้างหน้า
ผู้ชายอยู่หน้าผู้เดียว
ครับที่เหลืออีกเจ็ดคนเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ครับ ครับบัดนี้อยู่หน้าบ้านที่มีส่วนประมาณห้าสิบลงวันพนังเต็มอยู่หน้าบ้านขาวจากภาคเลยเขาเจ้านั่งอยู่หัน
โอ้ เอ้า ให้ว่าแปดคนนี่เดินตามรอยพญานาค
ครับตั้งหากได้
ครับ ตั้งหากเราที่นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านกับอ่าชุดขาวก็นั่งอยู่เต็มบ้าน
ครับ แต่ว่าสิเป็นคนหาสิบลงมาพี่วันเถอะ
ครับ
ซุ่มซุ่มนั่งอยู่หน้าบ้านนะ
คือซุมที่นั่งอยู่อายุตั้งห้าสิบต่ำลงไปนะ
ครับครับต่ำกว่าห้า
อ่า
เอออือ
สิบครับ
ครับ
บ่ทันเฒ่า
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็เลี้ยเลยเหลียวเบิ่งกะทางว่าบ่แม่นบ้านเจ้าของว่าซั่นวันนี้ปู่ปู่ผู้ออกก้อนมูลเลยหันหน้ามาไหลเลย
อืม
เพราะว่าเรากินหมากปากแดงเต็มเตือน
โอ
ค่ะ
้
ไหลจนจนแฟนแฟนได้เอิ่นเลยวันต่อไหลคักไหล
อ๋อค่ะ
ค่ะจ้ะ
โอ้ให้ว่าเห็นเพิ่นหันหน้ามาวันนี้ไอ้ปากแดงเพิ่นกินหมาก
ครับ ปากเนี่ยปากเพิ่นกินหมากผู้ผู้ออก
จับเน้น ๆ
ครับ
ก้อนหมูนั่นครับ
แล้วก็ไหลย่อยลงมาพร้อม
ครับแดงผมไหลเลยไหลจนเอือกเลย
ให้ว่าไหลอ่าละเมอ
ตกใจ
ละ
เออ
ละเมอ
ตกใจ
ละเมอครับ
ค่ะ
ละเมอร้อง
เออละเมอร้องครับ
ประมาณนั้นบ่ครับ
สะดุ้งไหมผวาอืม
ร้องเสียงหลงอะค่ะ
ร้องเสียง
อาร้องเสียงหลงขนาดหลับๆอยู่ก็ยัง
เออ ครับ จนจนยายได้ปลุกว่าเป็นจั่งใดเป็นหยังเป็นหยังว่าซั่นยายว่านั้น
ร้องเสียงหลง
อ๋อ
ครับ มันก็จังซี่ล่ะ
นี่คือความฝัน
ครับนี่คือความฝันได้บอกสู่เมียฟังเลย
นะครับ อืม แล้วเพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่ครับ?
บ่ครับบ่ได้บอกหยังผมไหลแล้วผมกานี่เลยกับปลุกกูเมียนอนบ่หลับเลยเด้บัดเนี่ย
อืม ครับ ย้าน
เป็นเตือนๆเป็นจั่งใดบ่
บ่ โอ้
หันหน้ามาปากแดงใจวายอยู่ติค่ะ
เออเพราะว่าว่าเดือนหนึ่งสองเดือนนั่งเที่ยก็บ่เข้าบ้านจักเที่ยนะ
ตื่นเลยเนาะเป็นใครใครก็ตกใจ
ครับ
ก็เลยไปเห็นขว้างอันนั้นล่ะเอาแต่มือลูกไทยมาให้เบิ่งที่แรก
อืม อืม
ครับ
เอาห้อยห้อยนาคนะวันนี้ว่า
ค่ะ
เบิ่งในโทรศัพท์นั่น
ค่ะ
อืม บัดนี้หลังจากฝันนั้นแล้ว ต่อมาได้มีฝันอีกแหน่บ่ครับ?
บ่ครับบ่บ่นี่ครับ
บ่ฝันเลย
มีมีแต่งวดนั้นล่ะงวดเดียว
ครับ คือในฝันเนี่ย เพิ่นก็บ่ บ่ได้เว้าหยัง
ครับบ่บ่ได้เว้าหยัง
ครับ
บ่ได้ถามได้คุยกันเลยวันตัวเพิ่นก็ไปของเพิ่นเลยไปอันนี้เลย
ครับ อืม แต่ว่านะครับ 8 คนนะครับ ที่เดิน เดินตามที่เป็น คือจั่งรอยพญานาค
เป็นรอยอ่า
ครับ
อ่า เดิน
ค่ะ
นั่นนะ
อาจจะเป็นทางเที่ยวเพิ่นนั่นล่ะ
เดินตามรอยอืม
เกิดเฮเฮ็ดให้เกิดเป็นรอยนั้นขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
นะครับ 8 คน ผู้ชายอยู่ข้างหน้า ผู้หญิงอยู่ข้างหลัง สิแปลจั่งใดน้อบาดนี้ 8 คนก็ 8 แล้วเดะ
ค่ะ
ผู้หญิงเจ็ด
ผู้หญิง 7
ผู้หญิงเกียรติผู้ชายผู้หนึ่งอ่า
ผู้ชาย 1
อุ๊ย
ผู้ชายผู้หนึ่ง
178
178
โอ๊ย
ใช่ตัวเดียวกันเนาะ
คือตรงแท้
โอ๊
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวยรวยบ่ได้ขอถามอีกนิดนึง
ย
ไอ้ที่ฝันนี่มันเห็นห้อยแล้วเหรอก่อนค่ะ
เห็นห้อยเราครับ
เห็นห้อยแล้วจงค่อยมาฝันเห็น
ครับ
ออม
ที่คนยางน้ำห้อย
ครับเพราะว่าเมื่อนั้นเมื่อนั้นลูกลูกถ่ายรูปออกมาให้เบิ่งเนาะมื้อแรกเนาะบ่ได้เข้าไปเด้มื้อรุ่นเลยลอยๆเข้าไปไปผู้เดียวก็เลยไปเบิ่ง
ครับ
ก็เลยไปเบิ่ง
อ๋อ
ครับก็เลยไปเห็นก็ออกมาก็บ่เว้าหยัง
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเศร้าบ่บ่เว้าอิหยังก็
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
เว้ามีแต่ปรึกษากับยายมันแม่นห้อยหยังล่ะยายว่าซั่น
จ้ะ
ค่ะ
เว้ากัน
ค่ะ เอ่อ คุณพ่อขา ก่อนที่คุณพ่อเห็นรูปของที่ลูกคุณพ่อส่งมาให้อะค่ะ อะไรที่ทำให้คุณพ่อมั่นใจว่า นี่เป็นรอยนาคอย่างที่คุณพ่อพูดเมื่อสักครู่นี้อะคะ?
อันนี้คืออยู่บ้านเขาเจ้านับถือพญานาคเบิดครับ
อ๋
ครับ
ค่ะ อ๋อ
อ
ผมคนบ้านมุงแก้วอำเภอโนนสาดจังหวัดอุดรครับ
ค่ะ
ค่ะ
นาคสิไปขึ้นอยู่ข้างเฮียนผมน่ะเฮียน
โอ้
โอ
ตรงข้ามกัน
โอ้
้
ครับ
อุ๊ย ขนลุก
เนาะ
อื
ถึงว่า
ม
คือ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่บ้านเก่า
ครับ
ก็นับถือพญานาคอยู่แล้วหมู่บ้านนั้นนับถือพญานาค
ก็นับนับถือพญานาค ครับ
ที่อยู่บ้านเก่าของพ่อแก้วนี่ รอยพญานาคก็เคยไปขึ้นคือกัน
ครับ
โอ้
มีบุญสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าเอาลงไปสาเพราะว่าอยู่หันเขาเจ้าวันศีลนี่ซุ่มซุ่มนับถือพญานาคเขาเจ้าใส่สุดขาวมาสวดคือจังผมฝันเห็นนี่
นี่ครับ อื
เนา
อ๋อ
เป็นเป็น
ะ
ม
รูปร่างเดียวกัน ผม
ครับ
แม่น
ผมมันเล่งไปเบิ่งแล้วมันคือ คือเหตุการณ์ที่อยู่บ้าน
ค่ะ
อืม
จ้ะ
ก็
วันศีลเขาเจ้าสิผู้เฒ่าเพิ่นจับกลุ่มกันไปสวดมนต์นำขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้เลยความฝันตัวนี้มันคือกันกับอยู่บ้านคักโพด
ครับผม
อยู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่
อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับใส่ชุดขาวแล้ว
ค่ะ
ใส่สุดขาว
ก็ไปไปสวด
ครับสุดศีลครับ
สวดมนต์
ค่ะ
ให้ว่าในฝันนี่ก็คล้าย ๆ กันเลย
ครับ
ผมรู้แล้ว นี่ล่ะ เป็นหยังเพิ่นคือมาปรากฏตรงนี้ เพราะว่าในส่วนของหมอแก้วเนี่ย มาก็คืออยู่บ้านหลังนั้น บ้านก็คือเป็นบ้านหลังนั้นแต่ว่าตรงนี้เป็นที่นา
ครับ ครับ
ก็คือตอนนี้คือมานอนนา
ค่ะ
บาดนี้ มีบุญสัมพันธ์กับพญานาค
ครับ
นะครับ เพิ่นก็เลยมาขึ้นตรงนั้น แล้วคราวนี้ครับผม ที่พ่อแก้วเล่าสู่ฟังบาดนี่ เอาที่บอกว่ามีศาลน้อยๆอยู่ แล้วก็มีคนมาทำพิธีนู่นนี่นั่นเนี่ย ที่พ่อแก้วสันนิษฐานว่าเป็นหยังคือเกิดห้อยพญานาคขึ้นตรงจุดนั้นเนี่ย อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้พ่อแก้วเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้ว เราสู่ FC ฟังอีกจักรอบหนึ่งครับผม
ครับคือทางเพิ่นสิมาอั่น ขอย้ายปู่นี่ล่ะครับย้ายปู่ก็ปรึกษากับหมู่ยายกับแม่ยายกับแฟนนี่อยู่
ครับ
ว่าเอาเฮาสิเพิ่นย้ายอยู่บ่เพิ่นอยู่นำเฮาโดนแล้วแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าปู่อยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์งัวควายบ่เป็นโรคเป็นหยังนำหมู่จักเที่ยเฮาบนบานไว้
ครับ อื
จ้า
ค่ะ
ม
โอ้
บ่บ่ให้ฟ้าลงฟ้าหยัง
ครับ
ค่ะ
ของอยู่นาก็บ่เคยเสียจักเที่ยแต่ได้ก็ได้นับถือปู่
ครับ
ค่ะ
ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นมาย้ายปู่ไป
ปู่ ครับบ่อยากให้เพิ่นมาย้ายปู่ไป
ค่ะ
ครับ
ปู่ในที่นี้ก็คือภูมิเจ้าที่
เออ
นะครับ ภูมิเจ้าที่เนาะ
ครับ
คือว่ามีศาลน้อยอยู่หั้น
ครับศาลน้อยนี่ครับอยู่หัวหน้านี่ล่ะ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่บ่ครับ
ยังอยู่ครับ
เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์พ่อแก้วเสร็จจะไปถ่ายตรงศาลภูมิเนาะครับ ที่เป็นศาลน้อยก็สิให้พ่อแก้วนี่แหละเป็นคนนำไป
อืม
นำพาไป ไปชี้เฮาจั่งค่อยสิเห็นเนาะ
ค่ะ
เอาบาดนี้ หลังเพิ่นมาทำพิธีอิหยังครับพ่อแก้ว ที่ว่ามีคนมาทำพิธีนอกจากสิมาขอยงขอย้ายแล้วคือว่ามีมาทำพิธีอย่างอื่นอีก
เพิ่นมามาเอาเลขคือกันนี่แหละครับเออ
มาทำพิธีเอาเลขนะ
มาทำวิธีมาขอเลขขอหยังนี่ล่ะ
ถูกบ่ครับ
พระเจ้าถือกหลายตัวครับถือกหลายงวดจนเพิ่นสิขอย้ายปู่กันไปอยู่นำครับพระเจ้าถูกหลายงวดเดียว
ถูกหลายงวด ถ้าถูกหลายงวดติด
ครับ
แต่ว่าคนมาจากทางไหนมาเฮ็ดครับ
ผมก็บ่รู้คือกัน
บ่
ครับก็มาก็ทางไทยเฮามาเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้ามาหลาย
อ้าว
มีรถเก๋งรถอันนั้นมารถติดจอดแตะปากทางจนฮอดศาลปู่พี่เด้
โอ
โอ้
เขาเจ้ามา
้
มื้อที่มาทำพิธีนี่รถจะจอดจากปากทางจนถึงศาลปู่
ครับ
มาทำพิธีขอหวยนี่นะ
ครับเขาเจ้ามามาเลี้ยงมาบนปู่ไว้นะ
อ้าว แล้วบัดนี้ตรง
เขาเจ้ามา
ตรงนี้น่ะ เป็นศาลที่อยู่นาของพ่อแก้วเนี่ย เพิ่นบ่ได้มาบอกมากล่าวบ่ครับ เพิ่นมาทำพิธีนี่ แม่นบ่ตรงนาพ่อแก้วแม่นบ่ศาลนี่อยู่ในเขตนาพ่อแก้วบ่
ครับ ครับอยู่หน้า
เพิ่นบ่ได้มาเว้ามากล่าวเราก่อนทำพิธีบ่
คือ คือปู่นี่ไปไปเข้าฝันทั้งพุ่นเพิ่นสิลึงทั้งพุ่นบ่ว่าซั่นดอกเพิ่นไปบอกแต่ทั้งพุ่นบอกเถือกสามตัวก็บอกเถือก
อ๋อ ทางพุ่นนี่คือเถียงนาเถียงนั้นถูกบ่ครับ
นี่ครับเถียงนี่นี่หลังคาขาวๆเพิ่น
ให้ว่านาอยู่ติดกันครับนี่ครับ
ครับ
นี่นะคะ
คุณคุณคุณ
นั่นนี่
แพนไปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
หลังคาขาวๆไกลๆพุ่น
พูนๆทางนู้นนะคะไกล
ค่ะ
ๆพู้น
มีเถียงนาอยู่หนึ่งก็คือนาอยู่ติดกันครับ ผมแต่ว่าปู่ไปเข้าฝันเถียงนาเถียงนั้น
อืม
ค่ะ
เพิ่นสิดึงสิแก่นกันบ่คือจั่งใดก็บ่จักเนาะ
ครับ ครับ
บาดนี้ผู้นาเถียงนั้นก็เลยได้ถูกหลายงวดติดต่อกันบ่ครับ
ครับเขาเจ้าเถียก
อืม แล้วบัดนี้ก็
เขาเจ้าเถียกจังซี่บัดเขาเจ้ามาเลี้ยงจังซี่เพิ่นก็มาเลยนะเพิ่นมาเว้าแต่ขวางหน้าเด้
ครับ
อ๋อ
อืม
อืม
บัดนี้มันมันส่งส่งสิดังหลายก็เลยถามยายฮะนั่นน่ะเอาเพิ่นเฮ็ดจังใดแล้วว่าซั่นแล้วกันปรึกษากับยาย
ครับ
ค่ะ
ปรึกษากันเบิ่ง
ครับบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามาไปขอยายว่าขอยายซะก็เลยเว้ากันว่าบ่ให้ย้ายอันนับถือก็นับถือนำกันไปนี่ละอยู่นำกันไปนี่ละว่าซั่นเนาะ
ครับ บ่ต้องมาทำพิธีมาย้ายปู่ขึ้นไปไว้ตรงเถียงนาเถียงนั้น
ค่ะ
ครับ
บ่ต้องจั่งซี้บ่ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังบ่ให้ทำพิธีขอย้ายหรือว่าทำไปแล้ว
บ่ทันได้ครับ ว่าเพิ่นเพิ่นไปขออยู่แต่ว่าเพิ่นสิย้ายว่าแต่ว่าศาลบ่ให้เพิ่นย้ายไป
อ๋อ
ครับว่าบ่ให้เพิ่นย้ายศาลย้ายหยังไปเลย
ครับ มีคำหนึ่งที่พ่อแก้วบอกเนาะก่อนหน้าที่จะสัมภาษณ์ออกรายการเนี่ย พ่อแก้วบอกว่า หรือเป็นเพราะว่าเขาจะมาทำพิธีขอย้ายเพิ่นแล้ววันนี้อาจสิเฮ็ดให้เพิ่นบ่พอใจ เพราะว่าเห็นว่าฮอดมีงูใหญ่แล่นข้ามทางข้ามไปข้ามมา
ครับขามเลยเมื่อเดียวแล่นสามสี่เทียเลย จนเหลี่ยมครับ
แล่นข้ามถนน
ครับขามทางแวกเข้าเขามาเนี่ย
ครับ คือมันเป็นถนนอ่าหินแดงเนาะครับเนาะเป็นถนนหินแดง
ขามนี้เลย ครับ อ่า
เวลางูเลื้อยผ่านจั่งซี้ก็เหลือ จะเหลือร่องรอยไว้อยู่
อันนี้เพิ่นเพิ่นแล่นขามทางยางเลยเนี่ย
ทางยางทาง
ขามเห็นเป็น
ทางอย่าง
ลาดยาง
ตัวเลยครับ
จนเหลื่อมติ
อืม
ทางลาดยางบ่ครับ
มังมังเขามังเขาแว่ลงมาเนี่ย
ทางลาดยาง
ครับกกบกใหญ่เนี่ยแหละกกบกกกเดียวกกหนึ่ง
ซุมื้อยังเห็นรอยบ่ค่ะ
บ่เดี๋ยวนี้บ่เห็นครั้บ
โอ ค่ะ
แต่ฝนมาบ่เห็นเลย
ค่ะ
ก็พ่อแก้วก็สันนิษฐานว่าหรือว่าเพิ่นจะบ่ค่อยพอใจบ่รึจั่งใดเพิ่นก็เลยสิย้ายเข้าไปอยู่บ้านนำยายก็บ่จัก
กันยังว่าย้ายก็เป็นเป็นแม่วัดเนาะครับเพิ่นก็เป็นอยู่วัดอยู่ว่า
ครับ แม่ออกวัด
ครับเมื่อเพิ่นเพิ่นย้ายพี่แล้วสิเข้าไปอยู่พูนว่าซั่นดอกพากันเว้ากันอยู่
นะครับ อื ม
ปรึกษากันเบิ่งอยู่
จั่งค่อยเห็นรอยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อือ
โอ้ นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ
อันนี้ห้อยห้อยกับว่ามันห้อยอันนี้เนาะห้อยห้อยแน่นซำได้บัดนี้
แม่น รอยแน่นอยู่บ้าน
คือกันเลย
ครับ
อืมค่ะเหมือน
ก็แน่น
ล่ะครับรอยอยู่บ้านแม่นบ่
ที่บ้านค่ะ
แม่น
ครับคือกันเลย
น่าจะจั่งซั้นอันนั้นนี่มีหินบ้าง
ครับ
ขนาดหินก้อนใหญ่ๆน่ะผมไปเห็นน่ะรอยกดทับลงไปเลย
แม่นครับ
แบบว่าเรียบเลย
อืม บ่
คลองพารวยยังไม่ได้เข้าไปดู
ยัง
ไม่เห็นนะครับ ผมเข้าไปเบิ่งสามรอบ
อืม
ยังอยู่ไหมทุกวัน
น้องน้องมาแตา
ตอนนี้ก็ยังอยู่
มาแตาหนองคายเมื่อวานนี่ก็เข้าไป
พาแวะดูได้เปล่า?
ลอยอยู่แต่ว่าน้อยลงเพราะว่าจาง
เบิ่ง เพิ่นก็ว่าห้อยพญานาค
ครับ
น้องมาแตาหนองคายเข้าไปเบิ่งเมื่อวาน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เดิมทีที่เพิ่นเว้ามาแต่โบราณเพิ่นก็ว่าคันพญานาคน่ะสินุ่งชุดขาว
ครับแม่นๆๆ
นุ่งชุดขาวหมดเลยแล้วแต่ห่าลางเที่ยก็ผูกหัว เอาผ้าขาวคือเป็น
ครับ
เป็นสัญลักษณ์หั้นนะ เอา
เออ
ครับผม
ผ้าขาวผูกหัวว่าซั้น
ครับ
ครับ
คันว่าซั้นก็โพกหัว
ครับ ถ้ามาในร่างของมนุษย์เนาะเพิ่นจะเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ
คนแม่น แม่น
ครับ
ถ้ามาในกาย กายนิมิตนะกาย กายนิมิตเป็นมนุษย์
อ๋อ
ค่ะ
สิเป็นรูปร่างนั้น มานี่พ่อแก้วคือว่าตรงจุดนี้มีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเห็นฮอดของเก่าของหยังอยู่
ครับมันสิมีถ้วยแตกเป็นไหแตกจั่งซี้ล่ะครับ มีมีอยู่เรื่อยอยู่
อยู่ เห็นอยู่เรื่อย
มีเครื่องใช้ของสอยจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
รึว่าสิเป็นเมืองเพิ่น แม่นเพิ่นอยู่นี่รึจั่งใด
เพราะว่าถามแม่ยายแม่ยายก็บ่รู้คือกัน
แต่บ่แน่
เพราะว่าหม้องนี้มันเป็นหยัง มัน
ครับ
ค่ะ
สิเป็นปราสาทหรือเป็นบ้านเก่าแม่ยายก็ให้คำตอบบ่ได้
ครับ
แม่ยายก็อายุปานนั้นแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นแม่ยายก็เฒ่าหลายแล้วก็ยังบ่รู้เนาะ
เพิ่นก็เพิ่นก็ยังบ่รู้
น่าจะเก่ากว่านั้นเนาะ
ไทเรา
เนาะ
อืม
เขาเรียกว่าที่เก่า
โอ๊ยเก่า
เขา
ที่กรุประมาณนี้
ๆๆๆเก่าแก่ อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่า อ่า โศกหยังเกาะครับ
โศกม่วงครับ
โศกม่วง
โศกม่วง
ครับ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าโศกม่วง
โศกม่วง
โศกนี่ก็คือเป็นทางน้ำ
ครับ
เวลาฝนตกน้ำมันไหล ไหล ๆ ๆ ๆ แล้วก็จะกัดเซาะดินออกไป แล้วก็จะกลายเป็นโศก หรือว่ากลายเป็น อ่า ทางที่ลึกลงไปนะครับ คล้ายๆสิว่าเป็นคลองก็ยังบ่ทันเป็น
อา
นะครับ เพราะว่าหลังจากฝนหยุดฝนหมด กสิกายเหลือแต่อ่าสิเหลือแต่ดินจะบ่เหลือน้ำเป็นทางน้ำไหลแค่นั้นแมันบ่ครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นโศกนะครับ อืม เอาก็ถือว่า ในส่วนของเรื่องเล่านะครับ เนาะก็น่าสนใจมาก ๆนะครับก็ถือว่าให้ได้หูความเป็นไปเป็นมาแล้วล่ะ เป็นหยังห้อยพญานาคคือไปเกิดอยู่ที่บ้านของคุณยายหรือว่าบ้านแม่ยายของพ่อแก้วนะครับ ก็อาจจะด้วยสาเหตุนี้นะครับ ปูเพิ่นอาจจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านก็เป็นไปได้คือกัน
ค่ะ
นะครับแล้วอีกด้วยอีกเหตุหนึ่งคือพ่อแก้วเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กับพญานาคอยู่แล้ว อยู่ที่บ้านเดิมนะครับอ่าบ้านหยังเหรอครับ
ครับ บ้านมุงแก้วครับ
บ้าน
บุงแก้ว
บุงแก้ว
บ้านบุ้งแก้ว
ครับ
อำเภอ
ตำบลบุงแก้ว อำเภอโนนสาดครับ จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรทางออกขอนแก่น
อืมบ้านบุ้งแก้ว
ครับ
อ๋อ
แดนกันกับพอสนกวางกันละ
ครับ
ค่ะ
แดนกับเขาสวนกวางนะครับ ติดกับเขาสวนกวาง ซึ่งบ้านนั้นเพิ่นนับถือพญานาคทั้งหมด แล้วก็มีการทำพิธีอ่าสวดมงสวดมนต์
ครับ
บูชาปู่พญานงพญาอ่าปู่พญานาค
ครับ
เป็นเป็นประจำแม่นบ่ครับทุกวันศีลบ่ครับ
เป็นประจำครับสุวรรณศิลป์เขยาเฮ็ดตลอดเลยครับ
นะ อืม นี่ล่ะ เป็นหยังคือมาปรากฏตรงนี้นะครับ การที่พ่อแก้วได้มา มาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับก็ให้ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกันจังค่อยได้มา
ค่ะ
นะครับ นี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้ารับชมรับฟังน้กันแล้วนะครับอ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็อาจจะบ่เชื่อบางคนก็เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็บ่ว่ากันนะครับไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่นะครับฟังไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วครับบ่เชื่อก็ผ่านไปครับผม มานี่ในส่วนของตัวเลขนี้เฮ้าตะโกนขึ้นมาเสียงเดียวกันเมื่อกี้
ตี เพราะว่ามันถูก
ค่ะ 178 ค่ะ 178
แปดคน
ค่ะ 8 คน
ค่ะ
ผู้ชายหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแก้วเห็นว่าเป็นอย่างไรครับตัวเลขตัวนี้
ผมก็บ่รู้ <laughs> ผมผมผมบ่ผมบ่ใครซื้อเลขจำได้บัดเนี่ย
อ๋อ เป็นคนบอซื้อ
ค่ะ
ครับ
เลข
ผมเป็นคนบ่ซื้อเลข
บ่คิดมักเลขตัวใดแน่บอกครับงวดนี้
ได้แต่ฝัน
จักครับฮอดมือเหมือนกัน
บ่
ครับ
คนบ่ซื้อเลยบ่ขึ้นมากนะ
เออ ครับ
เอา
ค่ะ
บ่เป็นหยังครับผม หลังจากได้ฟังความฝันของพ่อแก้วแล้วครับผม เด่นเด่นๆเลยครับ คนแปดคนเดินอยู่ที่ร้อยพญานาคนะครับ คนข้างหน้าเป็นผู้ชายนะครับหนึ่งคน แล้วก็ข้างหลังเป็นผู้หญิงเจ็ดคนนะครับเลขที่เกี่ยวของมีแปดมีหนึ่งแล้วก็มีเจ็ด
ค่ะ และมี 7 ค่ะ
มีเจ็ด
อย่าเอ้ยหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ค่ะ 1 แล้วก็
อืม แปด
7 แล้วก็ 8
อืม
ก็ผู้ชาย 1 คน ผู้หญิง 7 คน รวมกันทั้งหมด 8 คน
อืม
หนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ อย่าลืม
ค่ะ
แต่ผู้ชายคนแก่เป็นเก้าก็ได้ เป็นห้าก็ได้ หรือจะเป็นแปดก็ได้แล้วแต่
อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ตีก็บ่ฮู้ว่าสิตีเป็นตัวใดไปได้แล้วล่ะนอกจากอ๋อมีอยู่นะครับ มี เลขที่บ้านคือห้าสิบห้าหมู่สี่นะครับ
ค่ะ
เลขที่บ้านคือห้าสิบห้าหมู่สี่เนาะพ่อแก้วเนาะ
ครับ
บ้านหลังนั้นเนาะ
ครับ
พ่อแก้วมาอยู่ได้อ่าจักปีแล้วก็ครับ
หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีเนาะ
ครับหกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดนี่ไม่ใช่บอกเป็นตัวไม่ใช่บอกเลขนะครับ พ่อแก้วไม่ได้บอกเลขนะหกเจ็ดเนี่ย
ระยะเวลานะคะระยะ
ระยะเวลา
ระยะเวลา
เวลาที่อยู่นะคะ
อ่า บ้านเลขที่ห้าสิบห้า
อืม
ค่ะ
ครับส่วนตัวเลขที่เห็นอยู่
รอยพญานาค
ในรอยพญานาคคือห้าแปด
ค่ะ
ใช่
นะครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่ในรอยพญานาคคือห้าแปดส่วนคนชุดขาวที่เดินอยู่นะครับ ทั้งหมดแปดคนนะครับ ผู้ชายหนึ่งคนอยู่ข้างหน้า
เดินนำหน้า
นะครับ เดินนำหน้า แล้วก็
ผู้หญิงเดินตามเจ็ดคน
ผู้หญิงเดินตามเจ็ดคนนะครับกะล่องเบิงวาสิตีเป็นตัวใดนะครับก็แล้วแต่ความคิดเห็นไผมั่นใจวิจารณญาณจากของอ่าวิจารณญาณของตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของแอดมินเนี่ยก็ตีได้ก็สินั่นละหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดแปดนะครับผมหนึ่งเจ็ดแปดหรือว่า
ค่ะ
แล้วเดิน แล้วเดินก็ไม่ได้เดินแบบอย่างนี้นะ เดินเดินอย่างนี้ด้วยนะเดินแบบ
อืม
สลับสูงต่ำบ่ครับ
แบบ
หรือยังไงก่อน
ก็เดินแบบเรียงลงไปเหมือนอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
ครับ สูงต่ำลงมาเลยครับ
สูงสูง
เออ
เรียง
ต่ำ
ไล่ลงมาค่ะ
ไล่ตามลำดับ
เออใช่
อ๋อ อ่า ผู้อยู่ข้างหน้าสูงกว่าหมู่หรือว่าต่ำกว่าหมู่ครับ
สูงกว่าหมู่ครับ
คนข้างหน้าสูงที่สุด
ครับ ผมก็เลยว่าสงสัยตั้งได้กันนาคแท้เพราะว่าผู้สูงนาคหางต่ำได้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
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 หางต่ำลงมา
หัวสูงหางต่ำค่ะพญานาค
เดี๋ยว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 สูงอยู่ข้างหน้า
ก็คือ 1 มา
อืม
8 เหรอคะ?
บ่แน่ใจครับ อันนี้ให้ FC มันพิจารณาเอา
มองหน้ากันแล้วก็พูดไม่ออกนะคะ
FC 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 จะพิจารณานะ
ครับให้ FC มันพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่เฮ็ดมาเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าบ่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลย ฟังแล้วก็ยังโอ้ยนั่งฟังไปก็ขนลุกไปนะครับเนาะ
นี่ยังไม่จบนะ ยังมีตอนต่อไปนะ
ยังจะมีตอนต่อไปครับผมตอน
อืม
อ่ะ
ต่อไปคือเถียงหน้าเถียงนั่นครับผม
ค่ะ
เถียงหน้าเถียงนั่นเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรนะคะศาลน้อย
เราจะไปดู ฮะ
ศาลน้อย
ศาล
ศาลน้อย
ค่ะ ศาลน้อย
อ่า หลังจากนี้ไปเบิ่งศาลน้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็อาจสิไปเพิ่นอยู่หน้าบ่ครับพ่อแก้ว
อยู่เถียงเถียงนี่นะครับ นี่เด้อ
เนี่ยค่ะ ทาง
นู่นเห็น
หลังคา
นู้นน่ะค่ะ
หลังคา
ขาวๆพุ่น
ครับ
อยู่นู่น
แม่พุ่น
เนี่ยหลัง ขาว ๆ เนี่ยค่ะรู้สึกทางนั้นค่ะ
ครับ อืม เอา
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสัมผัสกับปู่ได้ไป
ไป
ครับ
หาเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาเพิ่นเบิ่งเนาะ
ดูครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสัมผัสกับปู่กับหยังใดนี่มื้ออื่นเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
สิมาครับ
โอ้มื้อนี้เพิ่นมาอยู่บ่ครับ
อ๋อค่ะ
อยู่มื้ออื่นเพิ่นสิมาเลี้ยงปู่นำกัน
โอ้มื้ออื่นเพิ่นสิมาเลี้ยง
อ๋อ
ครับ
ปู่มา
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราเข้าไป
ทำพิธีเลี้ยงปู่
ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่น
ถามก่อน
ค่ะ
ก็มาอยู่ใหม่คือกันบัดนี้เพิ่นเลยถือกันกับปู่
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เลยได้เลขได้หยังกันไป
ครับเอ้าบาดนี้ก็สิให้พ่อแก้วพาไปเบิ่งศาลจักจะเข้าได้บ่ครับ
ได้ครับ ไปจะข้าวก็ได้
ไป
โอ
ไป
ครับผมไป
เค
ครับไป
ค่ะ
เออ
ขึ้นจักโมง
ผมว่าใครเห็นแต่ว่าหมูหมูดีเจเพิ่นมาผูกกล้วยเพิ่นสิเริ่มเห็นทันทีได้ครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ดีเจอั่นหมูยายผ่องนี่ไหม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละครับ ไปสอบถามเพิ่นได้เพิ่นสิเห็นตลอด
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมอ๋อ ครับก็มีหลากหลายเรื่องมีหลายเรื่องเล่าที่จะต้องติดตามตอนต่อไปครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของแสงสีม่วงที่ขึ้นทุกวันพระนะครับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นเรื่องเล่าของอ่าเทียงหน้าเทียงนั่นครับ ที่เพิ่นที่เพิ่นมาอยู่ใหม่นะครับ ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่แล้วเพิ่นก็สัมผัสกับปูได้ครับผมแอดจะไปตามให้ครับผมนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับ ตัวเลขจากพ่อแก้วเนี่ยเพิ่นบ่มีให้ครับผม แปลเอาจากความฝันของพ่อแก้วครับผมเนาะแอดก็ได้เว้าไปในคลิปแล้วครับผมก็ลองแปลเบิ่งครับผมเอาตามความอ่าความคิดเห็นไขมันครับผม เห็นคิดเห็นว่าจังไหนก็ให้คอมเมนต์มาครับผมให้คอมเมนต์มามาบอกกันนะครับเนาะเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วครับผมแอดก็จะ
ค่ะ
อ่าจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิป คลิปหนึ่งก็คือจะไปดูสารดูสารเสร็จก็จะไปที่เทียงหน้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ ไปสอบถาม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คนที่สัมผัสกับปูได้
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะฝากติดตามคลิป 2 นะคะ
ครับ
EP สองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ